คุณพี่วิภาวันค่ะ บอกว่าสวัสดีค่ะ เหงื่อออกหน้า ทานอาหารไม่ค่อยย่อย ลมเยอะ อึดอัด หายใจไม่สุด และเต้นแรง ขอคำแนะนำด้วยค่ะ
ต้นตอของโรคจุดเริ่มต้นคือที่ท้องค่ะทำให้อาหารย่อยก่อนเพราะว่าถ้าอาหารไม่ย่อยปุ๊บอะมันจะเกิดเขาเรียกว่าแก๊สพิษนะคะแก๊สพิษแก๊สของเสียมันตีหรือลอยขึ้นมานะคะพอมันตีขึ้นตีขึ้น มาทางหลอดอาหารขึ้นในส่วนบนขึ้นมาเรื่อยๆคอเราก็จะแสบจมูกก็เราก็จะร้อนหรือบางคนอ่ะเหงื่อออกผิวเพราะว่ามันต้องการระบายความร้อนเพราะแก๊สข้างในมันร้อนเป็นแก๊สพิษมันระบายออกผิวนะคะให้ให้คุณวิภาพันธ์ไปสังเกตตัวเองดูว่าแสบที่อกไหมนะคะแสบที่อกแสบที่คอไหมอันนี้แสดงว่าการที่เหงื่อออกหน้าเยอะๆหรือเป็นสิวคือการระบายพิษหรือระบายความร้อนนะคะให้แก้ที่อาหารไม่ย่อยก่อนไปเช็คอาหารที่เรากินว่าเรากินอาหารที่มันย่อยยากไหมผักดิบกินบ่อยไหมนะคะขนมจีนแป้งก๋วยเตี๋ยวอะไรกินเยอะไหมหรือน้ำเนี่ยกินเยอะเกินพอดีไปไหมเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่รู้นะคะกินอาหารแล้วเนี่ยกินอาหารเยอะแล้วไปกินน้ำเย็นน้ำแข็งหลังอาหารไปกินผลไม้หลังอาหารอันนี้คือสาเหตุเลยค่ะที่ทำให้ท้องอืดอาหารไม่ย่อยพอเรากินอาหารเสร็จให้กินน้ำน้อยๆสักครึ่งแก้วให้อาหารลงก็พออย่ากินผลไม้หลังอาหารอย่ากินชานมชาเขียวหรือนมถั่วเหลืองถั่วเขียวนมวัวหลังอาหารเพราะมันจะทำให้ท้องอืดอาหารไม่ย่อยนะคะอย่างบางทีอาหารเราออกมาแล้วใช่ไหมเรากินเข้าไปน้ำย่อยอะค่ะจากกระเพาะอาหารมันต้องไป เผาผลาญให้อาหารพวกนี้มันย่อยแต่เราไปดันกินน้ำเยอะเราไปกินชานมผลไม้เยอะปุ๊บทำให้น้ำย่อยมันเจือจางมันจะท้องมันจะอืดแล้วระหว่างวันอะสมมุตินะคะคุณวิวพันธ์ไปกินน้ำเยอะอีกนะเยอะเกินพอดีท้องมันอืดอยู่แล้วอาหารมันไม่ย่อยอยู่แล้วไปอาบน้ำ สองสาม ลิตรอีกมันจะเกิดอาการจุกแน่นหายใจไม่ออกเขาเรียกว่ากระใสท้นภาษาแพทย์แผนไทยนะกระใสท้นคือน้ำมันล้นกระเพาะน้ำมันล้นปอดมันขึ้นมามันจะเสียดที่หัวใจบางคนหายใจไม่ออกบางคนจะใจสั่นแพนิคมันคือการอาการอึดอัดที่ลมในท้องมันมีปัญหาถ้าลมในท้องมีปัญหามันมีสอง สองอย่างคือระบบย่อยที่มันย่อยไม่ดีนะคะกับการถ่ายที่ผิดปกติหรือคนถ่ายยากลมมันจะอั้นแล้วมันตีขึ้นในส่วนบนเราจะจุกเราจะเสียดที่คอเราจะหายใจไม่ออกอะไรประมาณนี้คือให้ไปแก้ที่ท้องก่อนดังนั้นถามว่าคุณวิภาวันเนี่ย ต้องทำเริ่มแรกคือทำยังไงก็ได้ให้ท้องมันยุบลงอะค่ะหนึ่งกินอาหารให้น้อยลงสองอย่ากินน้ำเยอะหลังอาหารสามอย่ากินน้ำระหว่างวันเยอะเกินไปผลไม้ให้ไปกินตอนท้องว่างอย่ากินหลังอาหาร ชานมชาเขียวอยากกินบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ขอเอาไปตอนท้องว่างอย่ากินตอนหลังอาหารเพราะทุกคนที่ท้องอืดแล้วอ้วนๆเนี่ยจะกินน้ำเย็นน้ำแข็งหลังอาหารเยอะนะคะอย่างยุ้ยเองกินไหมกินค่ะแต่จะกินน้อยกินครึ่งแก้วก็พอละเพราะว่าธาตุเขาเรียกว่าธาตุไฟมันเสียนะคะน้ำย่อยมันเสียเนาะดังนั้นถามว่าปรับพฤติกรรมเหล่านี้ก่อนให้ให้เรียบร้อยก่อนถ้าปรับพฤติกรรมเหล่านี้ไม่ได้นะคะยังไงก็ไม่หายนะคะจะไปหายาที่อื่นที่ตัวนั้นตัวนี้มามากินก็ไม่หายนะคะปรับพฤติกรรมให้ได้พอปรับได้มันจะหายเองแต่อาจจะมีตัวช่วยเช่น ถุงประคบร้อนอย่างเงี้ยค่ะให้เอามาใส่ที่ท้องบ่อยๆหรือเล่นฮูลาฮุปบ่อยๆจะช่วยให้ท้องเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวหรือหรือทำให้ย่อยง่ายนะคะแล้วก็ถ้าสมมุติจะทานชาภู่หลานแนะนำให้คนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยกินหลังอาหารสักครึ่งชั่วโมงแล้วชงเข้มๆหน่อยมันจะช่วยในการย่อยอาหารนะคะมันเป็นธาตุร้อนถ้าชงเข้มมันจะเป็นฤทธิ์ร้อนถ้าชงอ่อนจะเป็นฤทธิ์เย็นดังนั้นคนที่ท้องอืดต้องใช้เข้มๆนิดนึงหลังอาหารสักครึ่งชั่วโมงนะคะอ่าตามนี้ค่ะ